สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้มาให้ความรู้โหราศาสตร์ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเรื่อง เรื่องของใจนะหรือนะครับบทความนี้ใช้บทความไม่ถูกใช้ว่าคลิปวิดีโอนี้ใช้ชื่อว่าอ่านดวงอ่านใจนะครับ แน่นอนครับในการทายเรื่องดวงชะตาเนี่ย ถ้าหากเรานำนิสัยหรือใจของคนมาวิเคราะห์ประกอบนะครับ เราจะรู้ว่าคนคนนั้นนะครับมีความคิดความอ่านยังไงนะครับ เป็นคนใจดีใจร้าย เป็นคนที่คิดเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆ นะครับ บางคนนะครับคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียว ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ฉันก็ไม่สนใจ บางคนรักงานคิดเรื่องงานอย่างเดียว เงินทองไม่เท่าไหร่นะครับ เอาแค่ไหนก็ได้ขอให้ฉันได้ทำงาน บางคนรักครอบครัวบางคนรักบุตรนะครับ สิ่งเหล่านี้นะคือสิ่งที่นักโหราศาสตร์จะต้อง ทราบและต้องทำความเข้าใจนะครับตนุเศษนะครับคือจุดที่แสดงเหตุและผลของเรื่องที่อธิบายเอาไว้นะครับ มีสองดวงตัวอย่างนะครับมาอ่านเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่าเวลาเราจะทายเรื่องนิสัยเนี่ยเราทายจากตนุเศษและตนุเศษเนี่ยเราทายในลักษณะยังไงนะครับหนึ่งคือเอาความหมายของดาวมาทำนาย เอาความหมายของทักษามาทำนาย เอาความหมายของเรือนภพที่ดาวตนุเศษทำหน้าที่มาทำนาย และ ไปดูว่าดาวตนุเศษลอยอยู่ในราศีอะไรภพอะไรหรือสถิตในภพอะไรของลัคนานะครับ ใจของคนคนนั้นก็จะมีความมุ่งมั่นมีความคิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ตามความหมายของดาวทักษะและภพนั่นเองนะครับ มีดวงตัวอย่างที่หนึ่งลัคนาราศีเมษ อ่าดาวอะไรครับเป็นตนุเศษ ดาวพฤหัสบดีตนุเศษจะต้องมีขีดกากบาทนะครับอ่าบางแอปก็จะเป็นสีชมพู บางแอปก็เป็นสีแดง บางแอปก็เป็นสีดำบางเว็บไซต์ก็เป็นสีชมพูอ่าก็แล้วแต่นะครับอ่าวิธีการหาตนุเศษท่านน่าจะเคยเรียนมาแล้วนะครับ เรานับจากลัคนาไปหาดาวตนุลักษ์ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ตั้งไว้ นับจากดาวตนุลักษ์ไปหาดาวเจ้าเรือนที่ดาวตนุลักษ์ลอยอยู่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ตั้งไว้ เอาผลลัพธ์ข้อหนึ่งข้อสองมาคูณกันและหารเจ็ดเศษเท่าไหร่เศษนั้นคือตนุเศษนะครับมาตนุเศษดวงนี้คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมความรู้ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการมีระเบียบวินัย เป็นดาวแห่งธรรมะ เป็นดาวแห่งการที่หมายถึงการเจริญเติบโต เป็นดาวผู้ใหญ่ ดังนั้นคนนี้จะต้องเป็นคนนิสัยยังไงครับ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว อ่าเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่เจ้าระเบียบเป็นคนที่มีขั้นมีตอนในการดำเนินชีวิตในการจัดการโอ้ถ้าเป็นคุณครูก็ต้องเป็นครูระเบียบนะดาวพฤหัสตนุเศษมาจากภพสุภะภพสุภะคือภพแห่งความก้าวหน้าภพแห่งความเจริญเจ้าชะตาจะเป็นคนที่รักความก้าวหน้า ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอีกเรือนวินาศคือการปกปิดซ่อนเร้นการรักอิสระเจ้าชะตาจะเป็นคนที่รักความก้าวหน้าและมีมุมของการที่จะมีโลกส่วนตัวนิดหน่อยนะครับทำไมถึงบอกว่านิดหน่อยก็เพราะดาวไม่ได้ลอยในภพวินาศโดยตรงนะครับเพราะดาวมาลอยในภพปัตตนิซึ่งแปลว่าอะไรครับคู่ครองหรือคนรักเจ้าชะตาจะเป็นคนที่รักคู่มากทำงานร่วมกันกับใครก็รักคนที่เข้ามามีส่วนสัมพันธ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับพฤหัสเป็นอะไรทางทักษะก็เอาความหมายของของของภูมินั้นมาทำนายดาวพฤหัสเป็นเดชก็เป็นคนที่รักการมีชื่อเสียงดาวพฤหัสเป็นอายุก็เป็นคนที่รักสุขภาพ แค่นั้นเองครับนะเราดูว่าพฤหัสนะครับตามความหมายของดาวให้ความหมายยังไงเป็นอะไรทางทักษะและเป็นดาวเจ้าเรือนภพไหนดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในราศีอะไรก็จะมีนิสัยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่พูดมานะครับเปิดหัวออกมาทายนิสัยเขาถูกโอ้โหลูกดวงมาดูดวงกับเราก็เขาก็ปลื้มใจแล้วเนาะถูกไหมเออบอกได้ว่าฉันเป็นยังไงและตนุเศษยังบอกได้ด้วยว่า เราจะมองเรื่องราวต่างๆในดวงในลักษณะยังไงเช่น เห็นดาวศุกร์ไหมครับในราศีพฤษภกระดุมพระเกษตรเจ้าตาจะมีฐานะการเงินที่มั่นคงอ่าเจ้าตาจะมีสหัชชะมีเพื่อนมีสังคมมาคอยสนับสนุนในเรื่องการเงินอ่าแต่ดาวตนุเศษพฤหัสในราศีตุลมองไปหาดาวศุกร์ในราศีพฤษภออกอะไรครับตั้งตนุที่ดาวพฤหัสตนุไปจนถึงราศีพฤษภเป็นมรณะเป็นภพที่แปด เงินเป็นเกษตรแต่เป็นมรณะทางใจแสดงว่าคนเนี้ยเป็นคนที่รักคู่แต่อาจจะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ อ่าตีความในลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับเหมือนดาวอังคารตนุรักษ์อยู่ในภพวินาศแต่มันเป็นอริของใจแสดงว่าเจ้าตาเองอาจจะไม่ชอบในการกระทำของตัวเองในบางจังหวะ ดาวบุตรคือดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดกุมลักษ์นะครับเป็นปัตตนิของใจโอ้โหรักลูกมากครับเนี่ย ดูเป็นเป็นคนที่ถ้าถ้าเป็นคุณพ่อแล้วมีลูกเนี่ยโอ้ยบอกเลยนะครับว่ารักลูกมากๆเลยนะครับดวงนี้อ่านี่คือเบื้องต้นในการอ่านนิสัยเห็นไหมครับถ้าเราแม่นหลักการแม่นความหมายของดาวแม่นความหมายของทักษะแม่นความหมายของเรือนภพและใช้หลักการนี้ในการทำนายดวงมันจะอ่านอะไรบางอย่างได้ค่อนข้างละเอียดและชัดเจนมากขึ้นอ่าอีกดวงหนึ่งครับดวงนี้ดวงนี้โอ้โหครูบอกเลยนะครับเป็นดวงปราบเซียนนะครับดาวพุธเป็นดาวที่มาจากภพสหัชชะกุมลัคนาในราศีกรกฎดาวเพื่อนมาอยู่ที่ตัวต้องเป็นคนที่เพื่อนเยอะไหม เพื่อนวิ่งเข้าหาตลอดใช่ไหมไม่ขาดแคลนเพื่อนใช่ไหมใช่ครับแต่ดาวตนุเศษเป็นพระอังคารอยู่ในเรือนวินาศเจ้าชะตาเพื่อนเยอะแต่โลกส่วนตัวสูงทายอย่างนี้มันก็ดูแปลกๆเนาะเพื่อนเยอะมันต้องเป็นคนที่รักเพื่อนสิอ่าถ้าถ้าเราไม่ใช้ตนุเศษมาทายมันก็จะต้องทายว่าเจ้าตาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม แต่ถ้าตนุเศษมันเป็นดาวที่ลอยในภพวินาศหมายถึงการรักอิสระการมีโลกส่วนตัวที่ค่อนข้างสูงอังคารเป็นกัมมะปุตตะ เจ้าชะตารักงานรักบริวารลูกน้องแต่ชอบทำงานเงียบๆทำงานแบบไม่เปิดเผยชอบอยู่เบื้องหลังนะครับเพื่อนเยอะแต่ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงชอบอยู่กับเพื่อนทุกคนก็ได้เนาะเออมันเป็นไปได้นะครับแต่ข้อดีคือตนุเศษมองหาดาวต่างๆในลัคนาเนี่ยไม่มีดาวอะไรเป็นอริมรณะวินาศของใจเลยแสดงว่า แหมดูแล้วนิสัยก็ดูเหมือนเอออาจจะไม่ดีนะตนุเศษวินาศนะแต่ถ้ามองลึกๆเนี่ย แหมก็ดูเป็นคนที่มีความขยันมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตพอสมควรนะครับจันทร์พฤหัสเนี่ยเป็นดาวธาตุธาตุดินนะครับลอยในภพวินาศธาตุลมไม่เสียนะครับศัตรูธาตุ ในทุสานภพให้คุณนะครับในระยะยาวดังนั้นดวงนี้วาสนาค่อนข้างดีนะ ก็อ่าในการใช้ตนุเศษเราใช้ความหมายของดาวความหมายทักษาความหมายของเรือนภพและ ไปดูว่าดาวตนุเศษลอยในภพอะไรก็จะให้ความหมายของเรือนภพนั้นเป็นตัวหลักในการทำนายดวงนะครับง่ายๆไม่ยากเลยครับโหราศาสตร์ไทยถ้าเข้าใจหลักทายยังไงก็ทายได้อย่างพิ้วๆเนาะเออถ้าเราเข้าใจในหลักการ อ่าจำดาวเกษตรให้ได้จำจำดาวมาตรฐานให้ได้ จำดาวคู่ศัตรูคู่มิตรคู่ธาตุดาวพระเคราะห์คู่ให้ได้จำความหมายของทักษะให้ได้ ทายดวงได้อย่างสบายๆนะท่านไหนที่ นะครับอยากจะมาดูดวงกับครูโอนะครับจัดโปรสามวันศุกร์สิบแปดเสาร์สิบเก้าอาทิตย์ยี่สิบ สามวันนี้มีโปรส่วนลดจากราคาห้าเก้าเก้านะครับลดเหลือสี่เก้าเก้าเท่านั้นเองครับสี่สิบห้านาทีหรือถ้าท่านต้องการแบบประหยัดสองเก้าเก้าก็มีครับคุยได้ยี่สิบนาทีนะฮะจะโทรศัพท์คุยกันแชทถามตอบหรือช่องทางอื่นๆแล้วแต่สะดวกนะครับท่านไหนสนใจก็ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่างนะครับ เฟสบุ๊ค มงคลราชาโชค ไลน์ แอด แอดไซน์ ครูโอ หกสามหกห้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง วันนี้ประมาณนี้ก่อนไปแล้วครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมาทำคลิปให้ได้รับชมกันใหม่สวัสดีครับ